สีเล็บมงคลเสริมดวงความรักและโชคลาภปี 2564 มือเป็นอวัยวะที่ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะนำความเจริญมาสู่ชีวิตได้ นอกจากแหวนและกำไลเสริมเฮงแล้ว สีเล็บก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับมือได้ แต่ปี 2564 นี้จะทาเล็บสีอะไรดี ความรักจึงจะเฮงจะปัง โชคลาภจึงจะพุ่งเข้าใส่ คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนี้หมายถึงเวลาไม่เกิน 18.00 น. หากทาเล็บสีเหลืองอ่อน สีขาว หรือสีเทาอ่อนๆ จะช่วยเสริมความอ่อนหวาน เสริมเสน่ห์ให้เพศตรงข้ามรู้สึกเอ็นดูเมตตา แต่ถ้าอยากได้โชคใหญ่ต้องทาสีเทาหรือโทนสีดำ ส่วนสีชมพูนั้นเป็นสีต้องห้ามของคนเกิดวันพุธกลางวัน ไม่ทาเล็บสีนี้ดีที่สุด หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ